สวัสดีครับพบกับรายการจินตนาการหรรษานะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่านสามนะครับ เอาเข้าไปเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เข้าไปได้เลยครับ โอ้โห อ่านที่ฟังชีวิตออกครับโอ้ เอาละ ไฟกันเลยครับโอ้มาไฟกันเลยมาเลยครับ เอาละมาเลย คนละยี่สิบชีวิตมาเลยครับพี่น้อง ใครจะสู้กับพี่มา โอ้ แล้วก็ผมส่งพายุไปนะ จะพัดซอมบี้ไปให้ไกลๆเลย นี่เป็นไงล่ะฮะเคาน์เตอร์กลับครับโอ้โห ไฟ มีใครสู้กันครับมา เฮ้ยไอซอมบี้ตัวนี้เหรอ เราว่า ถ้าส่งไปไม่คุ้มแน่เลยเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันครับ เครื่องผมมันเป็นแบบนี้แหละครับอย่าว่าผมนะครับ ไปแล้วไฟ ไม่โดนตายครับ ตายสองครับโอ้โห บ้าไฟ อืม เฮ้ยขี้โกง ไปไปไปครับ เอ้า มาไฟ นี่เลย นี่โอ้ โอ้ โอ้ยากขึ้นกว่าเดิมครับผมว่าครับ ยากมากครับ โอ้ เคาน์เตอร์ ว่า โอ้โอ้โอ้เฮ้ยป้องกันได้ครับเคาน์เตอร์ครับ ใส่เจ้านี่ครับมาเลยมาเลยตายแน่ตายแน่ตายแน่นี่ จะไม่คุ้มเลยครับ ตายแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะแย่เลยครับ เดี๋ยวยิงให้ร่วงเลย เราไม่เข้า เดี๋ยวพี่ลุยเดียวเฮ้ยลุยเดียวเอง โอ้โหนี่แหละ มาครับ มาเลยครับมาดิครับ มาครับ ใส่กันเลยครับ ไหว เขาบอก อุ้ยป้องกันได้ครับ ถ้าไม้ตาย ยิงมหาปลัยขีปนาวุธมหา ตีตีโอ้ บล็อกได้ด้วย ยี่ ของโจดี้ไปครับ แล้วปลุกเสกพืชครับ ability ครับโอ้มาครับโอ้ได้น้ำแข็งด้วยครับ มา ใช่ โอ้ โอ้เป็นไงล่ะฮะ เอา ใช้อะไรไหมเฮ้ย ใช้ โอ้ขออภัยด้วยนะครับนี่ไง นี่ไง นี่ไง สวยเนี่ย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 งานนี้สวยเนี่ยมึงสวยเนี่ยงานนี้ โอ้โห โอ้โห มาครับต่อเลยครับ เราเติม ability มาเลย ใส่ของพวกเราจะดีมาก ตามมา ใช่เลยอ่ะโอ้กินปลาซอมบี้ โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ นี่เลยอู้สองตัว เฮ้ย เราต้องป้องกันเจ้า เฮ้ย แล็กดิเออ โอ้ เออเออ เรียบร้อยครับ โอเคเหรอหายซ่าเลยไหม มาเลยครับ ยากเหมือนกันนะเนี่ย เกือบแล้วเกือบแล้วมันฉลาดขึ้นแล้ว มาครับไปเสียเวลาครับโอ้เจอกับคิงคองครับมาครับ โอ้โห สู้กันได้ อู้ มาครับ ถ้าไม่ตาย โอ้ดีไปเลยล่ะ ไฟ มันเล่นไส้กรอกเลยใช่ไหม ไปไปนี่มาก ไฟ นี่เลย อุ้ย ใช้ตัวนี้บ้างครับ เฮ้ยขี้โกง มาไป เฮ้ยบดาวได้ไงอ่ะ เฮ้ย โอ้เราจะตีศูนย์ ขี้โกง โอ้ เฮ้ย ได้เลยเนี่ย โอ้โหพลังอะไรครับ เฮ้ยแบบนี้ก็ตายดิข้าไม่ตายด้วย เฮ้ยมันใช้ท่าไม่ตายนะ ช่วยเลยช่วยเลยเฮ้ยช่วยแล้วช่วยแล้ว ช่วยแล้ว โอ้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  อีสัตว์เลย ไฟ โอ้ยจะช่วย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว โอ้ ทำไงดีเนี่ย โอ้ โอ้ตาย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  เออ เออ ไปแล้ว อู้ยากนะ อู้โหดจังเลยนะ โอ้อะไรครับพายุมา มา อู้สวยเนี่ย แพ้แล้วแหละครับ แพ้แล้วแพ้แล้ว แพ้แล้ว โอ้ อู้ยากจริงครับยากจริง ยากจริงครับเมื่อกี้พลาดพลาดครับ มาเริ่มเลยครับโอ้ เฮ้ยกดลีลาน้ำแข็งเอ้ย เจอแน่ครับนี่เอ้ย แก้แค้นแก้แค้นมิเนียสมิเนียสแก้แค้น มา โอ้ย เจอแน่เขาดูมาดิวิ่งเลยครับ ไฟแตกนี่ โอ้ โห ไปเลย มาดิ ใส่แบบนี้เลยครับโอ้โห ก็ใส่แบบนี้ครับ ให้ตายมา มาครับใส่แบบนี้ครับ โอ้โห ใส่แบบนี้ครับโอ้โหใส่เข้าไปครับ ให้ตายดิ แล้วใส่เข้าไปครับใส่ครับเอาละตีได้ครับโอ้โหไปแล้วเลย โอ้ โอ้ ครับเฮ้ยเขียนว่าเข้าไปหลุมเดิมแล้ว ว่า โอ้ย้ายที่ได้ด้วย เฮ้ย โอ้ โอ้โหไปครับไอ้บังตีครับตีกับเขา เออ เจอเนี่ย มาครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ ว้าย โอ้ ล็อกได้ครับ เอาพายุไปกินนะเพื่อน นี่เนี่ย อุ้ยโหดมาก มาฆ่าไม่ตาย ฆ่าไม่ตาย ฆ่าไม่ไหว มันมีโล่ด้วยลืม โอ้ โอ้โอ้โอ้อะไร ยิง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 โอ้ โอ้ ตอนนี้เดียว อ้จะยิงเดิมเลย เออ โอ้โห เวรกรรมเอ้ยถ้าไม่ตายอีกเลย โอ้ เฮ้ยสวัสดีสวัสดี มามามา ทำไงดีเนี่ย อุ้ย อุ้ยบอกได้ครับ มา ฉันเพิ่มพลังให้กับนายมาเลย อ่ะ อุ้ยทำยังไงกับเจ้าเนี่ย สุดแย่เลย ไหว โอ้เก่งเลย นี่เลยเก่งเลย โอ้ย ใครซ่าลงที่เหรอ โอ้โห เป็นไงเหรอรู้จักไหมว่าใครเป็นใคร ฮะ รู้จักไหม ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปวาดรูปเดี๋ยวลงนะครับถ้าใคร อยากดูคลิปผมวาดรูปครับแล้วก็ดูคลิปเก่าๆด้วยนะครับมันจะมีคลิปวาดรูปอยู่นะครับ